มีอะไรใหม่เต็มไปหมดเลยอะแล้วก็คนนี้สวยมาก ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่ว่าก็นะทำไมเราจะต้องรู้นะในเมื่อเราอยากจะได้เขาเราก็แค่กดสุ่มแค่นั้นเองมันยากตรงไหนอะ โอ้รู้สึกไม่ดีเลยอะเดี๋ยว ฮะเอา ไม่นะ โอ้ตกใจแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ได้ตกใจจริงดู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 นะดูนะดูนะ ก็สุ่มเท่าที่สุ่มได้แล้วกันไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Shorekeeper、いい名前。あなたのための決意と信念を感じる。
โอ้โหทำไมมันง่ายจังเลย Zenless Zone Zero ดูเป็นตัวอย่างนะ ก็ผมอาวุธไหมผมอาวุธด้วยเลยดีไหม10 roll ไหม10 roll พอ skip เลย โอเค มาแล้วหุยสวยมากอ้าวมีให้แลกด้วยเจ๋งแจ๋วดี
わかった。あなたが。
เยี่ยมสุ่มอะไรได้บ้างสุ่มอันนี้โอเค10 roll ไปเลยสีทองออกยันหนึ่งโอเคไม่มีแล้ว10 roll เก็บเลทเก็บเลท ที่นี่ที่ไหนอะทำไมน้ำมันสวยจังเลย ไปไปวาลิน่าชิวๆว้าว โอ้โหคุณภาพชีวิตมาก เฮ้ย อุ้ยอันนี้ไงเป็นตัวสื่อเวทที่สามารถทำได้แล้วเนาะเนี่ยกระโดดอย่างเงี้ยฮีลินทำไม่ได้ไง เมื่อกี้ค่าอะไรไปอะ โอ้โหอะไรเนี่ยมึงอีกแล้วเหรอเทมโปว้าวสวยจังเลยโอ้โหแล้วฟังเพลงเฮ้ย map สวยนะเนี่ยอันนี้ โอ้ my god โอ้ดูดิ Unreal Engine what the fuck is that อุ้ยสวยจริงอันนี้สวยมากโอ้โหบินอย่างเร็วอะดูดิอะไรอะเล่นเปียโนเยอะ
ピアノが弾けるのか？
นี่นายรู้วิธีการเล่นเปียโนด้วยเหรอมันเล่นเองนะฉันไม่ได้เล่นเลยอะลองกดสิกดปุ่มเดียวเล่นเป็นเพลงเลย
なあ、やっぱピアノ弾けるんだろう。
ก็เล่นเป็นนี่นะ กดต่อไป ผมชอบเปียโนมากเพลงมันเพราะเหลือเกิน
我は好きだぞ。
ถึงจะไม่ได้ชอบเพลงมากแต่ก็รู้สึกว่ามันเพราะดีนะกดต่อกดต่อ เย้ย
音と周波数には
ในทุกๆเสียง มีความรู้สึกอยู่ในนั้น
感情を込められる。こうやって
เหมือนแบบนี้
自分自身の思いを
เราสามารถอธิบายความรู้สึก
音に乗せるんだ。
ผ่านบทเพลงได้
あなたにもできるはず。
นั่นเป็นสิ่งที่คุณก็ทำได้
やってみて。
เราดูไหมล่ะอุ๊ย นี่แฟนเก่าเราเหรอเนี่ย
おい、大丈夫か？
นี่ฝันถึงเห็นแฟนเก่าอะครับ
何かってなんだ？
แฟนเก่าอะไรเนี่ย
ここにはずっとお前しかいないぞ。
ก็อยู่กันแค่2 คนแค่นี้เองนะ
ええ。
เยอะโอ้ my god ไม่ใช่แผ่นดินไหวแล้วแหละนะว้าวโอ้เอาข้ามน้ำได้ด้วยตกกันที่สูงมันเป็นอะไรอีกว้าวว้าวโอ้ปีนได้ด้วย เจ๋งมาก เฮ้ยทำไมมันได้ของมาด้วยอ่ะเดี๋
風を感じ。
ยวอะไรเนี่ยกลายเป็นเกม platformer ไปแล้วเหรอจื๊บจื๊บจื๊บเฮ้ยไปน้ำมันดีเปี้ยงฮึบดึงดึงถ้าเกิดกดเดินมาล่วงตกได้ไหมโอเคตกไม่ได้โอเคมันดักเราไว้แล้วอ้าวโดนล้อมรุนรุนรุนวิ่ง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 ดึงป้องฮึบไปเดอร์แมนนี่ไปเดอร์แมนต่อดึงวิ่ง
おかえりなさい、漂白者。
คุณช่วยผมไว้ใช่ไหมครับ
見過ごせなかった。
ฉันอยากจะให้คุณไม่เป็นอันตรายขอโทษด้วยนะที่ทำตามอำเภอใจอ่ะตอนนั้นคุณก็อยู่ที่ชายหาดด้วยใช่ไหมทำไมถึงดูโศกเศร้าจังโศกเศร้าเหรอ
ごめんなさい。ごめんなさい。
ขออภัยด้วยนะ
こんな感情、
ฉันน่ะ สื่อถึงอารมณ์ไม่เป็นหรอก
表に出すべきじゃないのに、間違いなく私。
ถูกแล้วเป็นฉันเอง
あなたはかつて、
โอ้สวยสวยสวย
ここでバラバラだった世界をつないでいた。
จำไม่ได้เลยอ่ะดูเหมือน
記憶だけじゃない。
คุณจะไม่ได้เสียแค่ความทรงจำสินะ
すべてが終わったら、
เมื่อทุกอย่างจบลงแล้ว
あなたの今週での物語を
ช่วยมาเล่าเรื่อง
私に聞かせてくれる。
การผจญภัยของคุณให้ฉันฟังได้ไหมอ้าวได้อยู่แล้วครับโอ้มันคืออะไรนั่นน่ะแล้วก็น้องหมาแล้วนั่นน่ะใช่ไหมมาแล้ววัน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 บุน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 น้องหมาตีได้งั้นเจอ โดน กัด ว้าวโอ้เอาไม่ต้องไหว้ฮะ โอ้ cutscene cutscene เฮ้ย เอาแล้วเท่เฉย เอา โอ้ my god นึกสภาพว่าถ้าเกิดว่าตกลงไปแล้วแบบติดอยู่ในนั้นตลอดกาลอ่ะ มาช่วยผมทุกรอบเลยอ่ะ แล้วสวยอีกแล้ว ฉากยังสวย แต่เพลงไม่ชอบมาพากลจริงๆว้าวหน้าตามันเหมือนแลบมากเลยอ่ะที่เนี่ยเฮ้ยยังว่ะ อ๋อ ว้าว Portal เพลงเพราะจังโอ้สวัสดีครับตัวฉัน
ブラックショアの真の姿。
นี่คือหน้าตาที่แท้จริงของ Black Shore คุณเป็นแค่ภาพฉายเหรอแต่ฉันก็หวังจะได้อยู่กับคุณ
あなたと一緒に行動することもできる。
นี่เป็นทางเดียวโอ้ my god เอาแล้วแฟนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา
あなたの本当の名前を呼んでいた。
อุ้ยเพลงโอ้ยขนลุกขนลุก โอ้แดม
あれがネクロスター。旧文明の呼び方をするなら、ブラックホール。私がそばにいるから。
ตายชัวร์ตายแน่วันเนี้ยกลัวมันแบบ red flag อ่ะ เฮ้ยมีเงาสะท้อนนะตอนแรกคิดว่าเป็นภาพ PNG นะ ว้าว โอ้ what โอ้แล้วทำไมตัวน้ำเงินอย่างนั้นล่ะ
剣士、
กลับมาแล้ว
元の空間に戻ってこられた。
โว้โว้โอ้ my god เฮ้ย อันนี้ร่างจริงเหรอ ไม่เอาดีโธ่
これは。
นี่คือ
悲鳴よ。街は滅び、ビルは倒れ、文明は消えた。すべての命は悲鳴に飲まれた。100億もの人々が悲鳴によって消えた。彼らが悲鳴の中で味わった
ความสิ้นหวังลุ่มหลง
絶望、無念、怒り、そして後悔。
รู้สึกพวกนี้
そのすべてが
อยู่ใน
テティスに記録されている。帰らぬ人となった彼らの名前も
Hit System จากชื่อของเหยื่อทั้งหมด
ここに残されている。
あなたはどうしてここにいるんだ？
ทำไมนี่ถือเป็นสิ่งที่คุณแบกรับมันเอาไว้
私はテティスの中枢でブラックショアの所有物。
เพราะฉันคือ ผู้พิทักษ์ของแบ็กชอร์
私のソノラは
ฉันถูกสร้างมา
ここにある感情を受け取る器だから。ソノラを制御しきれなかった。
เพื่อเหตุผลนี้เลย ฉากพวกนั้นมันดูสมจริงมาก
あなたを見守ることもできる。
มันเป็นหน้าที่ของฉัน ที่จะปกป้องในสิ่งที่คุณเชิดชู
彼らの感情を理解できていたら、
เหตุการณ์นี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น ถ้าเกิด
こんなことにならなかったかもしれない。
ฉันทำความเข้าใจความรู้สึกมากกว่านี้
できることをしてきた。
ยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ตัวฉันเอง
私は星空を、
นี่คือวิธีเดียวที่จะปกป้องดวงดาว
そして
และคุณ
あなたを守ってこれた。これは約束なの。
ฉันได้ทำสัญญากับคุณไว้เมื่อนานมาแล้ว
過去から今まで変わることのない。どう表したらいいの。
จะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไงดี
喪失か、
เสียใจ
それとも
หรือโหยหา
未練。
อ๋อนี่แล้วก็อันนี้ลงมาวุบเว้ยเริ่มเลยวิ่เอาเฮ้ยเอาก็รีบเลยไปแล้วต้องสู้ปะเนี่ยโอเคต้องสู้วุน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 นี่เอาเฮ้ยเอาอ๋อโอเค
この先にいる。
เนโคสตาอยู่ข้างหน้านี้แหละ
あのピアノが調律を行う鍵よ。
ตัวเปียโนนั่นแหละคือตัวควบคุม
気をつけて。ここは
ที่นี่มีแต่ความเกลียดค้าน
憎しみに満ちている。
อันนี้ไม่เรียกเกียดค้านอันนี้เรียก monster ครับ เอ้ย cutscene time เฮ้ย วงดาบอย่างเท่
プログラムコピー完了。
โปรแกรมถูกก๊อปปี้แล้ว
コアインストール。ターゲット、最高管理者。
โอ้
お願い。
ขอร้องละ
離さないで。
อย่าปล่อยมือนะ
最高権限ポリシー実行。
เอา โอเค มันคนไม่ มันไม่ใช่คำสั่งนี้ ไม
そんな、
่
ダメ。
ปล่อยเลย
ダメ。あなたの物語は終わらせない。
จบแค่นี้แหละ เอาเป็นกูเอง ที่จะต้องตาย เอาเฮ้ย เอา
物語の続き、いつか聞かせて。
มาเล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะ ครั้งหน้าที่เจอกัน เฮ้ย
さようなら。
予備プラン起動。
เฮ้ยอะไรเนี่ย
あなたも来たのね。ここで会えるなんて
ไม่ได้คิดว่าจะเจอกันในที่นี้เลยนะ
思わなかったわ。二人だけの海岸。
สถานที่สำหรับเราสองคน
ここの星空が大好きなの。
ฉัน ชอบดวงดาวที่นี่มากเลย
一つだけ、
ทุกครั้งที่ฉันได้มองมัน
ひときわ瞬き、夜をかける星があった。
จะมีดวงหนึ่งที่เปล่งประกายอยู่เสมอ
悲鳴に染まった心を
แค่มองเห็น ดาวดวงนี้ก็ทำให้รู้สึก
温かく満たしてくれた。
สงบ
その星はここに現れたの。
และดาวดวงนั้น ก็มาอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว
私の目の前に。過去の私はブラックショアを守り、
ฉันเคยคิดว่าหน้าที่ของฉันคือการ
与えられた仕事をこなすことだけが
ปกป้องแบล็กชอว์ ทำตามคำสั่งทุกๆคำสั่ง
存在意義だと思っていた。それを
แต่ว่าคุณได้ทำให้ฉันเห็นหนทางอื่น
あなたが変えた。外の世界のこと、
เล่าเรื่องประสบการณ์มากมายให้กับเรา
あなた自身のこと、
เกี่ยวกับโลก
過去、
นอกโลกนี้ เกี่ยวกับคุณ
現在、
อดีต
そして未来の、
ปัจจุบันและอนาคต การที่ได้อยู่กับคุณ
ただ不思議な感覚だとしか思わなかったけれど、
ฉันรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเข้าใจในตอนนี้ไม่ได้
やっとわかったの。
แต่พอมาคิดแล้ว
あの感覚こそが
มันคือความสุข
幸せだったのね。
โอ้ my god นี่น่ะเหรอนางเอกที่แท้จริงนะมึงทำแบบนั้นทำให้ฉันได้รู้ว่าการปกป้องแบล็กชอว์ไม่ใช่หน้าที่เดียวของฉัน
ブラックショアを守ることだけじゃなかった。戻ってからも、
กลับไปได้แล้ว
この星の上で、
กลับไปใช้ชีวิตตามที่ต้องการ
あなただけの物語を紡いでね。
แล้วเธอล่ะ เธอถูกดูดเข้าไปใน black hole นั้น
忘れたの。
ลืมไปแล้วเหรอ
私はソノラで作られた。
ฉันคือสิ่งประดิษฐ์ของโซนาโร
ソノラの道具。
โซนาโรจะไม่มีวันจางไป
そして、ソノラも永遠に消えはしない。
และฉันก็ยังคง ดำรงอยู่ต่อไป เราจะได้เจอกันอีก
しばらくお別れするだけ。
ในอนาคตไม่ควรจบแบบนี้เลย
感情を受け止めるコアが必要なの。
City System ต้องการความรู้สึกถึงจะสามารถทำงานได้ การเดินทางของฉันจบลงตรงนี้
あなたの物語は
แต่เรื่องราวของคุณ
これからも続く。
ยังคงต้องดำเนินต่อไป
約束したでしょ。
もう
จะไม่มีใครถูกทำร้ายอีกแล้ว
誰も傷つけさせないって。
อย่างที่ฉันได้สัญญาไว้คุณวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วสินะ
本当に
ขอโทษด้วยนะ
ごめんなさい。この方法しか思いつかなかったの。
นี่เป็นทางเดียว ที่สามารถทำให้ทุกคนปลอดภัยได้
あなたがこの海岸に来てくれただけで
ฉันรู้สึกยินดี
私は幸せ。
ได้อยู่กับคุณ God damn please
交流、
ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน
ディナシータ。
จุดจบของโลก
たとえこの世の果てまで 行ったとしても、
Black Shore จะอยู่กับคุณเสมอ
ブラックショアはこれからも変わらず、あなたが足を休められる場所。どれほど遠く離れても、
ไม่ว่าคุณจะไปไกลแค่ไหน ไม่ได้อยู่ตรงนี้
私はこの海岸であなたを見守り続ける。
เฝ้ามองคุณอยู่เสมอ ให้เฝ้ามองได้ไหมอะมาผจญภัยด้วยกันได้เปล่าไปเยอะไปอ่ะ
この気持ちは愛なの。
เฮ้ย
さようなら。
ทำทำไม คุณโลเกมเนี่ยโดนกวนทั่วเลยรู้นะคือมาคุณโลเกมระวังไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวนะคุณได้รับ permission ระดับสูงสุดได้ยังไงนี่ คุณเป็นคนสำคัญที่ฉันต้องรู้จักปะเนี่ยงั้นคุณก็
今はまだその時ではないのかもしれない。
ตอนนี้อาจจะไม่สำคัญแล้วก็ได้
ショアキーパーでさえ
แม้แต่ตัวของเธอเอง
敵システムの前では
ก็ถูกใช้เป็นเบี้ยล่างแต่มนุษย์ไม่ควรถูกปฏิบัติเปรียบเสมือนกับเครื่องมือเราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้
人は冷酷な道具じゃない。これは今週で聞いた
แต่เราสามารถปั้นอนาคตของเราเองได้
古い言葉。
เรียนรู้จากความผิดพลาดและสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม
みんなここにいるのかもしれない。
ขอโทษที่ต้องมาแทรกนะแต่ว่าคงนั่งฟังเฉยๆไม่ได้ไปทำในสิ่งที่นายต้องทำเถอะพื้นที่นี้ฉันจัดการเองอู้จะไปเอาเขากลับมา ฟังเขาพูดไว้ได้เลยจัดการ เจอกูมึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แบ็คโฮมาเหอะเดี๋ยวฟันแบ็คโฮอยู่
私たちは一時的にアクセスを許可しております。
ผม จะมาพาเธอกลับไปไอเวนเอ้ย ความรู้สึก
感情は存続において足かせとなります。
ไม่จำเป็นต่อการเอาชีวิตรอดแต่มันจุดประกายให้กับผู้คน เฮ้ยต้องมาทะเลาะกับเครื่องยนต์ถ้าจะยืนการไปมากกว่านี้จะเปิดระบบการป้องกันตัวแล้วนะเอามาดิเวนเหมือนกลัว
を試みた場合、当システムの防衛プログラムにより。
โย้ยพอเท่า เย้ย เฮ้ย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 
凍てつく死の静寂が訪れるでしょう。
อนาคต มีแต่ความเงียบงันและเยือกเย็น
気をつけて。
ระวังด้วยอ้าว นี่ไง เราจะไม่ให้ไปช่วยมันได้ยังไงฮะ สนุกจังเลยไอซ์สเก็ตติ้ง
お願い。逃げて。
ได้โปรดกลับไปเถอะเฮ้
鍵縄で
ไม่ฟัง
離れて。
แล้วเราต้องไปเหรอ
大地が裂け、世界が滅びます。
โลกจะต้องกลับเป็นผุยผงกลายเป็นพุ่งธุลี จื๊บ เฮ้ย
ターゲット最高管理者。
เฮ้ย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  เฮ้ย นี่ไงสไปเดอร์แมนของแท้เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไง
お願い。先へ進め。
อย่าหันหลังกลับมา หิวจัด
守って。
ฉันจะต้องปกป้องคุณไม่เป็นไรปกป้องตัวเองได้ นี่แหละ เทพพอกูเลย reset level มา
私がついていけるのはここまで。
เรื่องของฉันจบลงแต่เพียงเท่านี้แต่คุณยังคงต้องเดินหน้าต่อไป
でも、あなたの終わりはここじゃない。
โอ้โจมตีได้ป้อป้อปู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 
最後のソノラを使って。
เฮ้ย
ターゲット最高管理者。
ตัวอะไรวะเนี่ย ใช้หมัดเจ้าเดิมเจ้าเก่าว่าแต่ว่าพลังปีกเราหายไปไหนแล้วทำไมเรากลายเป็นสเปกโตรเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าเราได้ทาวบอกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแล้วเท่เฉย What the hell เฮ้ยอย่างเท่ เอามาดิรอ boss fight มานานแล้ว
任せろ。
แค่มันจบภายในแค
最高権限ポリシー
่ 10 วิพอ
実行。
เอาเฮ้ยออกมาไม่ได้ให้เราเล่นตัวเองโอเคโอเคนี่ไงเรามีปีกดำแล้ว เฮ้ย ไปละหมัดอย่างเท่โอ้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 
元の力だ。
โอ้โอ้อา
影に溶ける。
ลบ ลบ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
未来のために。
ลบ ระเบิด
防衛プログラム停止。
ระบบป้องกันตัวเฟล
システム存続のため、プログラム再起動第3プランを起動。初期化対象、ショアキーパー。
เดี๋ยวจะ format Shorekeeper ทำไมฮะไอพวกลูกกระจอก
初期化の進行 37%。初期化の進行 62%。
อย่าล้างสมอง
初期化の進行
มึงใช้ปีกบินไปเลยโลว่า
85%。初期化完了後、
มึงใช้สเปกโตทำไม
ショアキーパーがコアとなります。それにより当システムは存在し続け、世界は悲鳴から守られます。
渡さない。
เฮ้ย ชิ เออมันได้อย่างนี้ดิวะ จะขัดขวางอะไรนักหนาฮะ
誰一人
จะไม่ยอมปล่อยใครไว้ข้างหลัง ไอ้เว้ยเลย
こうやって
เห็นไหมล่ะ
思いを音に乗せる。
ปล่อยไปตามสายลม
あなたにもできるはず。
เธอก็ทำได้นะ
やってみて。
มาลองทำดูสิ อ้าวผีเสื้อเปียกเปียเปีย
あなたがここにいるはずない。
คุณไม่ควรอยู่ที่นี่
テティスの一部になってしまえばもう戻れない。
悲劇は終わった。
มันคงไม่ใช่ปัญหาหรอก
テティスシステムとブラックショアは新しい道を行く。
ทิ และแบ็กชอจะหาวิธีอื่น
それにあなたを嘘つきにするわけにはいかないだろう。
มีคน ไม่ยอมบอกใช่ไหมล่ะ <laughs> เอา now kiss เอา now kiss like now right now I'm waiting
この曲、どこかで
เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนมาเลย
聞いた気がする。
あなたが
เมื่อนานมาแล้วคุณสอนให้ฉันได้เล่น
教えてくれたの。
そうか。ごめん。
งั้นสินะ ขอโทษด้วยนะฉันจำไม่ได้เลย
思い出せなくて。
教えてあげる。
เดี๋ยวจะสอนให้เอง
あの時、
เหมือนตอนนั้น
あなたが教えてくれたように。
ที่คุณสอนให้ฉัน <laughs> โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยตายแล้วโอ๊ย ไหว โอ้โห มันชงทุกคนจริงๆเว้ย คือแบบ ไม่ว่าใครจะอวยคนไหนนะสมหวังหมดอะ คือแบบโรเวอร์ออะครับ ฟินกันตามไปโอ้ อ้าว happy ending ยังอันนี้ happy ending ยังจบสวยขนาดนี้ ไม่สุ่มไม่ได้แล้วปะ
その感情に気づいた途端、
เมื่อตอนที่ฉันได้รับรู้ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร
何をしたらいいのかわからなくなった。
ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแต่
あなたの物語を
ฉันโกหกคุณ
ここで終わらせるわけにはいかない。
คิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน
だからごめんなさい。
ขอโทษด้วยนะ
あんな危険まで侵させて
ขอโทษที่ทำให้คุณจะต้องตกอยู่ในอันตรายการอยู่รอดคือการสร้างโลกที่คนไม่จำเป็นต้องถูกช่วยเหลืออีกต่อไปก็คือโลกที่สงบสุขนั่นเอง
ごめんなさい。
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงกลับมาที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อายุคิดสิไม่มีใครถูกกระทำเปรียบเสมือนกับเป็นแค่เครื่องมือหรอก
私は。
เรากลับมาที่แบ็กชอร์เรากลับมาที่บ้านของเราแล้ว Now kiss ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ Shorekeeper ของผม
そうね。ただいま。
ขอบคุณนะ ดวงดาวของฉัน I said kiss now. What are you waiting for? What the fuck? Why you kiss? Fuck kiss? Where is my kiss? Holy shit. ผมมาแล้วครับ ผมยังรออยู่นะ ถึงแม้ตอนนี้ฉันจะต้องอยู่ที่นี่
あなたと同じ日差しを浴びながら
เพื่อดูแลแบล็กชอร์
海辺の風を心地よく感じている。
แต่ตอนนี้ฉันสามารถอาบแสงแดดเดียวกันกับคุณได้แล้วความอิสระรู้สึกแบบนี้แหละ โอ้โห
その通りよ。
มันดีมากเลย
あなたに代わって
ฉันรู้ว่าคุณมีเรื่องราวที่จะต้องดำเนินการต่อคุณสามารถยกแบล็กชอร์ให้ฉันดูแลได้เลย
ブラックショアを管理する。ここのことは私に任せて。協力者としてでも
ถึงแม้คุณจะมีชื่อมากมายแค่ไหนแต่ฉัน
花持ちとしてでも
ก็มองคุณแค่คุณจริงๆเท่านั้น
漂白者自身としてでもいい。私を頼って、そうやって
เมื่อว่าเส้นทางไหนที่คุณไป
ずっとあなたのそばにいたい。
ฉันหวังว่าจะเดินไปกับคุณ <laughs> เขาก็อยู่นี่เลยเหรอ ว้าวนั่งแล้วเราจะไปไหนหรอจะบอกนะว่าพาเราไปที่ที่สวยที่นั่น เฮ้ยช่างหลีมองอะไรว้าว ว้าวที่นี่ ที่นี่สุดยอด Game of the Year เล่นเปียโน โอ้โหผมตัดสินใจแล้วผมจะสุ่มอาวุธไปกันเลยด้วยความอวยหลังจากเล่นในเรื่องจบมันไม่ได้จริงๆครับของมันต้องมี สีทอง Oh my god เพิ่งเคยเปิดอาวุธ support ครั้งแรกครับ ไปต่อเลย มาทองผมว่านะไม่ถึงแน่เลยแต่ว่า เอาไปหมดแล้วนะปึ๊บ6 1 62 62 โลแล้ว เฮ้ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ถึงเว้ยไม่มาไม่ได้แล้วปะ เออนั่นแหละได้อย่างงี้เด้ขอแบบเบิ้ล2ได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 skip เลย2อัน โอเคอาวุธให้ที่รักของผมโหยังไม่ได้อัพเลยนะ
あなたはそう望む。
Energy Recharge นี่ 17% แล้วอะ 50% แล้วนะ เฮ้ยเยอะมากอะเออ 73% นะครับก็ถ้าอัพเต็มก็จะเป็นเอาไม่บอกเอา my god เบิ่มๆเลยนะ Energy เออดีเว้ยที่สำคัญคือสวยมากครับอาวุธสวยมากโอ้โห มีออร่าสุดๆเอ้ยแล้วมัน ยังสวยอะเอาจริงอู้แต่สวยมากเลยอ่ะโอ้ my god แล้วเขาให้เรามาที่นี่ได้เฮ้ยอันนี้สุดยอดมากครับ service นี้ผมชอบมากเจ๋งว่ะเฮ้ยคุณรู้งานเนี่ยว่าเราจะมา photo mode กันที่นี่อย่างเมามันนะคือตอนแรกผมสุ่มมาเพราะว่าแบบตัวละครสวยครับแต่ว่าตอนนี้คือแบบหลงรักตัวละครเลยก็คือเนื้อเรื่องดีนะครับถึงมันจะจบใน patch เดียวแต่ก็ถือว่าโดยรวมครับในเรื่องของเพลงประกอบฉากอะไรนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับสำหรับคุโระเกมนะครับผมชอบนะผมชอบก็รู้สึกว่าเกมนี้ผมไม่ได้ติดงอบแงบเหมือนกับที่ผมติดเกมอื่นนะแต่ว่าก็กลับมาเล่น patch นี้แล้วก็รู้สึกว่า enjoy มากครับฉากสวยเพลงสวยตัวละครสวย cutscene ดีครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะช่างนางเอกจริงๆคืออย่างที่บอกครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าเกมนี้เขา service หนักคือหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะชงโรเวอร์กับใครอ่ะเขาให้หมดครับฟินกันไปทุกคนครับแล้วแต่ main คุณเลย